7วัน500 บาทกับของกินใน TikTok ครับ
หลังจากที่เราได้รับภารกิจ 7 วัน 500 บาทจากพี่โค้ดด้วยความที่เราเป็นคนชอบซื้อของออนไลน์มาก รอบนี้ก็เลยขอเอาตัวรอดด้วยของกินสุดฮิตใน TikTok บอกเลยว่าครบทั้งคาวและหวานไม่ต้องอดอยากแน่นอน งั้นเราไปกันเลย
ของ TikTok นี้มันเยอะมากเลยนะ มีของแบบใหม่ๆเยอะมากเลยอะแล้วแต่ละอันก็น่ากินมาก แล้วราคาดีด้วยนะ
อันนี้คือเส้นหนึบหม่าล่าภูเขาไฟ โอ้ยส่งตรงจากเสสวน เอ้ยเสฉวน19 บาทเองอะโคตรคุ้มอะ โอ้โห อ่ะอย่าแย่ง อันนี้อย่าแย่งบอกเลย โอเคไปกินมื้อแรกเลยดีกว่า เตรียมหั่นก่อน ใส่เป็นแบบให้มันมีสารอาหารเนาะโอเค ไม่มีแก๊สเราก็จะใช้ไมโครเวฟ ดูก่อนดูเส้นก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันได้
ให้เธอใส่แล้วมันก็กินได้เลยเหรอไม่ต้องเอาไปเวฟต่อเหรอ
ไม่ต้อง เดี๋ยวเอาเข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งรอบ
เออ กินได้เลยเหรอไม่ต้องเอาไปเวฟต่อเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เสร็จแล้วนะคะทุกคน หม่าล่ากับหมูยอ เอาจริงนี่ว่าตรงปกอยู่ เส้นหนึบหม่าล่าภูเขาไฟซองนี้รสชาติคือใช่เลยอ่ะ เผ็ดเค็มชาลิ้นแบบมีพริกเหมือนที่ไปกินในร้านเลย คือถ้าใครอยากกินหม่าล่าแต่ไม่อยากจัดเต็มซองนี้คืออร่อย วันที่1มื้อที่2ก๋วยเตี๋ยวพวงจ้า ซึ่งเขามาให้ทั้งหมด6ห่อซึ่ง6ห่อเนี้ยในราคา59 บาท
59 บาท
ก๋วยเตี๋ยวพวงนี่มันฮิตกี่ปีแล้ว2 ปีป่ะ2 ปีได้ไหมอันนี้คุ้มก๋วยเตี๋ยวพวงเนี่ยอยู่ได้
เตี๋ยวพวงว่าเราจะใส่หมูยอลงไปด้วยมันกระเด็นอ่ะ ใส่เส้นเลย เราใส่เครื่องปรุงเลยมันจะได้เข้าเส้นป่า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  เสร็จแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวพวงร้อนๆเฮ้ยเหนียวนุ่มปะ เข้มข้นเฮ้ยเส้นดีด้วยอะเราซื้อก๋วยเตี๋ยวพวงมาอันนี้เป็นรสต้มยำที่มีเครื่องปรุงถั่วคือมีครบแล้วรสชาติคือให้ feel ต้มยำโบราณทรงเครื่องเผ็ดเปรี้ยวเค็มนัวๆอันนี้ต้องซื้อตาม วันแรกใช้เงินไปเกือบหมดใช้ไป195 บาทเหลือเงิน305 บาท เริ่มด้วยมือเบาๆ นี่ข้าวต้มคุ้มมาก
อุ๊ย
25 บาทแล้วก็นี่อันนี้ซื้อไข่มาแถวบ้านแล้วก็เอาไปต้มมาแล้ว4
Start a Good Day เหรอ ชื่อดีนะ
บาทจ้ะแล้วก็เรามีหมูยอที่ซื้อมาดังนั้นเราจะมา
4 บาท
cooking เบาๆกันหมูยอเดี๋ยวเอาออกมา1ชิ้นแล้วก็หั่นกิน เฮ้ยเขามีไม่อิ่มแน่เลยอ่ะเขามีไม่อิ่มแน่เลยอ่ะ
หนึ่งมื้อกี่ชิ้นหมูยอ1 หรือ 2 ชิ้นใช่ไหมพี่สี่ โทษโทษโทษพี่แถมทอดด้วยนะ
หุยเอาดีเยอะแล้วอ่ะพอใส่หมูยอโอเคข้าวต้มหมูยอและไข่ต้ม อร่อย feel แบบข้าวต้มโจ๊กทั่วไปที่เราแบบเคยกินรู้สึกว่าเข้มข้นอะ ไปกันต่อกับมื้ออื่นนะจ๊ะทุกคน ทุกคนมันไม่ค่อยอยู่ท้องเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรเรามีขนม standby พร้อมทุกวันค่ะ แอบกินขนมระหว่างวัน
อะไรอ่ะขนมนี่คืออะไรอ่ะ
ทุกคนใครอยากลองกินซื้อตามกันได้นะอันเนี้ยชื่อขนมพลาสติกอบกรอบราคา27 บาทจะบอกว่ารสชาติแบบฮะคือมันจะเป็นแบบของคาวก็ไม่ใช่เค็มๆแข็งๆเผ็ดๆอ่ะใครอยากลองก็ไปซื้อตามได้ใน TikTok โอเค วันที่2มื้อที่2เริ่มเลยผัดไทยแล้วก็จะใส่หมูยอจ้า น้ำเดือดแล้วใส่เลย แต่เอาจริงนี่รู้สึกว่าไม่คิดว่าหมูยอที่สั่งอ่ะมันจะใหญ่ขนาดนี้นะรู้สึกว่ามันกินอิ่มมากแล้วมันได้เยอะด้วย คือเนี่ยเป็นคนชอบแบบขลุกขลิกนิดนึงเอาจริงทุกคนสามารถทำตามชอบได้นี่ผัดไทยหมูยอกินเลย สำเร็จรูป เส้นนุ่มแบบลื่นลงคอลื่นลงคอ เฮ้ยรสชาติเหมือนกินที่ร้านนะรสชาติซอสคือได้เลยอะมันมีความหอมของน้ำมะขามเปียกนัวๆอร่อยมากแต่แบบขาดวัตถุดิบที่มันไม่ครบแค่นั้นเอง
แถมจะบอกว่าเวลากินพวกนี้มันอร่อยแบบนึงด้วยนะไอ้ของแบบนี้มันอร่อยคนละแบบกับของสดคุณคิดออกไหมฮะเหมือนขี้เมาที่เป็นบะหมี่กึ่งกับขี้เมาที่ทำเองมันก็อร่อยคนละแบบอะ
วันที่2เกือบหลับแต่กลับมาได้ใช้เงินไปแค่44 บาทเหลือเงิน261 บาทวันที่3มื้อที่1คือไปเจอมาเมนูแปลกอันนี้เป็นแบบขนมจีนน้ำปลาร้าจ้า วันนี้ขนมจีนต้องกินกับหมูยออีกแล้วและคือหมูยอกินติดกัน3วันแล้ว
เปลี่ยนเนื้อสัตว์บ้างไหมคุณ นี่7วันเยียดมือหมูยอปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
ต้มเส้นในน้ำเดือด 7-10 นาที ปาบเขาให้เสร็จแล้วทุกคนขนมจีนน้ำปลาร้าจ้าได้เยอะอยู่นะนี่ว่าอิ่มชัวร์
เฮ้ยอันนี้ดูน่ากิน ปลาร้าเลยเหรอ
feel แบบเหมือนกินขนมจีนเส้นสดต้องคนแบบชอบแบบเข้มๆหรือแบบติดเค็มนิดนึงเพราะว่าปลาร้ามันก็จะมีความนัวความเค็มของมันด้วยใช่ปะ
ดูตอนหิวด้วยสิ
หิวขนมเราจะกินขนมเลยนี่อุ้ยอันนี้น่ากิน
กล้วยเล็บมือนางฮะ
ทุกคนแค่ตรงกล้วยก็อร่อยแล้วอ่ะมันหนึบๆไม่หวานมากแล้วพอเคลือบโอริโอก็มี texture ที่แบบได้เคี้ยวโคตรอร่อย
โอ้โห500 บาทยังมีน้ำใจแบ่งเพื่อน
วันที่3มื้อที่2นะจ๊ะก็คือวันนี้จะมากินนี่จ้าก๋วยเตี๋ยวพวงวันนี้เราจะมี add-on เพิ่มอันนี้จ้าเป็นซุปไข่สาหร่ายซึ่งมันมาเป็นแบบก้อนตอนสั่งอ่ะไม่คิดว่ามันจะเล็กเท่านี้แต่ว่าพอใส่ออกมาปุ๊บอะตอนนี้คือในหม้อมันก็กระจายตัวอยู่นะใส่เลย
พองไง
ปะใส่หมูยอไปเลยจ้ะ
พอง
ใส่ทุกอย่างลงไป
ดีจังเลยน้องต้มหมูยอน้องเป็นพี่พี่ทอดทุกมื้อแน่เลยอ่ะ
นี่เสร็จแล้ว ทุกคนเราเริ่มเอียนก๋วยเตี๋ยวพวงละ คือเมนูเส้นมีหลายเมนูนะ แต่ด้วยความที่แต่ละมื้อแต่ละ day เส้นมันไม่ซ้ำกันเลย แต่ก๋วยเตี๋ยวพวงมันซ้ำไอ้ก๋วยเตี๋ยวพวงที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีทั้งหมด6ห่อใช่ไหม เดี๋ยวจะแบ่งไว้กินอีกมื้อหนึ่งมันก็จะเหลืออีก4ห่อ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาอีก4ห่อเนี่ยไปขายเพื่อนๆในออฟฟิศแล้วเราก็เอาเงินไปซื้อของเพิ่ม
โถแม่ค้า TikTok ซะแล้วติดตะกร้าซะแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปขาย
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
ขายเท่าทุนซองละ10 บาท สนใจปะไป ลูกค้าคนสุดท้าย เราจะมีเงินไปซื้ออย่างอื่นต่อแล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ วันที่ 3 ใช้เงินไป 66 บาท เหลือเงิน 195 บาท แต่ขายก๋วยเตี๋ยวพวงไป 4 ห่อ ได้เงินกลับมา 40 บาท เลยมีเงินเพิ่มขึ้นเป็น 235 บาท ก็อยากจะมาอวดของ unbox เบาๆ ของวันที่ 4 ว่าวันนี้เราจะมากินอะไรบ้าง วันที่ 4 ผ่านไปครึ่งทางแล้วทุกคน ถึงเวลาสั่งของกิน TikTok วันที่เหลือ ก็คือได้บทเรียนจากรอบที่แล้วเพราะสั่งมาไม่ค่อยอิ่ม รอบนี้ก็เลยวางแผนสั่งพวกเนื้อสัตว์พวกโปรตีนมาเพิ่มปริมาณให้มันมากขึ้นแต่ราคาเท่าเดิม คือเก่งขึ้นอ่ะว่าง่ายๆ เดี๋ยวนี้เราเอาไปเติมน้ำร้อนนะ 5 นาทีเท่านั้นเราก็จะได้กิน
ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวจะเวฟปลาหมึก เฮ้ย โอ้โห ไฟไหม้ปะเนี่ย โอ้ย
ร้อนไหมอ่ะ
ทุกคน น้องโหดอ่ะ ดูดิ
มันเดี๋ยวเรามาใช้วิธีการเวฟเหรอมันเวฟเอาเหรอ
วันที่ 4 มื้อที่ 1 ข้าวต้มปลาหมึกแห้ง นี่ว่า
แข็งเปล่า
เข้ากันมากๆถูกต้อง
เอ้าเหรอ
ถ้าคนชอบกินแบบปลาหมึกแบบ feel เนี้ยใส่กับข้าวต้ม
อยากกินอันเนี้ย
ได้
อยากกินปลาหมึกอ่ะ
นี่อันที่เหลือนะ ที่ไม่ได้ใส่ กินกับกรอบ ดีอ่ะ แย่หมดแล้ว ไปกันต่อ สั่งรอบนี้ก็ไม่พลาดที่จะต้องมีของหวาน แต่จะเป็นขนมอะไรไปดูกัน ถึงเวลากินขนม ทุกคนหน้าเว็บที่กดเขาเขียนว่าครัวซองช็อกโกแลตหวานหวานหนึบหนึบแต่คือรูปทรงไม่เหมือนครัวซองเลย
ครัวซองช็อกโกแลตหวานหวานไม่ตรงปกนะอันนี้ ไม่ตรงปกนะพวกคุณ <laughs> เหมือน ขนมปี๊บมากกว่า
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือถึงมื้อเย็นของวันที่ 4 ของเราแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเอาจริงเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบเป็นถุงใหญ่นะ แล้วก็มีเครื่องปรุงมีอะไรเงี้ยมาเยอะอยู่
หลายๆคนชมของใน TikTok นะว่าไอตัวก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอะนะ
เริ่มทำเลย แล้วก็ตั้งน้ำ ปักสิ่งที่อยู่ในซอง เส้นน้ำก๋วยเตี๋ยวเครื่องปรุง ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยจะเอาหมูยอมาแทนเป็นเหมือนลูกชิ้นที่มันอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเรือใส่เลย
ว้าวไม่ธรรมดา
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า
การเรียงสวยงาม
ว้าว นี่รู้สึกว่าปริมาณอะถูกต้องแต่รสชาติอะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเทียบกับก๋วยเตี๋ยวพวงที่ซื้อห่อละ10 บาท
หรอมันต่างกันที่ผงชูน้องเชื่อพี่ <laughs> ผงชูเท่านั้นที่ครองโลก
วันที่ 4 ใช้เงินไป 73 บาท เหลือเงิน 162 บาท เราจะออกไปซื้อไข่ไก่กันนะจ๊ะ เราจะซื้อไข่ไก่แถวบ้าน ซึ่งแถวบ้านขายฟองละ 4 บาท แล้วก็จะซื้อ 2 ฟองก็จะเป็นเงิน 8 บาท โอเคทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะมา unbox ของวันที่ 5 เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำมื้อเช้าของวันที่ 5 ก่อน
มีของที่ไม่เคยเห็นเยอะมากจริงสารภาพเลยว่าไม่เคยเห็นของที่ซื้อเลยครับไม่เคยเห็นพวกนี้เลยอ่ะไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะ
เริ่มทำมื้อเช้าก็คือเดี๋ยวเราจะหุงข้าว ระหว่างนี้เราก็จะทอดไก่ เขาบอกว่ามันเป็นไก่หมักนาน 12 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็เอาไปตากแห้งให้เป็นไก่แดดเดียว
ไก่หมักงาตากแห้ง
ระหว่างนี้ขออันนี้แกะใส่ซองแล้วเราก็
มัสมั่นว้าว
จะเอาเข้าไมโครเวฟ ไก่ฉัน รอดไหม โอเคเสร็จแล้ว ไก่ทอดแดดเดียวแล้วก็มีมัสมั่นไก่
โอ้ยน่ากินน่ะ อันนี้ไก่น่ากินน่ะ
ข้าวหอมมะลิดีมาก กินแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นราชนิกูลอะไรอย่างนั้นอะ มัสมั่นอร่อยมาก ซื้อซ้ำได้อันเนี้ย ดีเลิศอร่อย
หรอเออไก่น่ากินมาก
โอเคทุกคนหมดแล้ว ของคาวกับของหวานมันก็ต้องคู่กันอ่ะเนาะ ของคาวกับของหวานมันก็ต้องคู่กันอ่ะเนาะบราวนี่ไร้แป้งนะจ๊ะ อร่อยมาก เจอกันมื้อเย็นนะจ๊ะ จะเดินไปซื้อผักที่ตลาดแถวบ้านนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ นี่ดีกว่า อันนี้5 บาทไหมคะ
แบบมัดในตลาด5 บาทนี่โอเคนะ
ไปกันต่อจ้า โอเค เริ่มทำเลย อันนี้ล้างแล้ว สำหรับคนที่ทำอาหารไม่ค่อยเป็น คิดว่าได้นะคะ
ไข่เจียวต้นหอมป่ะ
แล้วไข่เจียวมื้อนี้เพื่อความอิ่มคุ้มจุก เราเลยเอาหมูยอกลับจากออฟฟิศมาหั่นทำด้วยเลิศ
ไข่เจียวหมูยอ
อุ้ยน่ากิน
โอเค
เดี๋ยวเอาไข่โปะข้าวดีกว่า
เฮ้ยน่ากินโอ้ยอยากกินน่ะ
ไข่เจียวหมูยอใส่ต้นหอม อร่อยแบบภูมิใจในตัวเองอะ
จริงคุณภูมิใจในตัวเองนะคุณทำได้ดีมาก
โอเคหมดแล้วเรียบร้อย ครึ่งทางแล้ว วันนี้ใช้เงินไป 77 บาท เหลือเงิน 85 บาท ใกล้จะเป็นไทยแล้ว ตอนนี้คืออยากกินชานมไข่มุกมาก ไม่มีเงินซื้อ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาหุงข้าว2เสิร์ฟสำหรับกินมื้อแรกและมื้อที่2เลย ข้าวหุงสุกแล้วดังนั้นเราก็จะมาทำเมนูไก่ผัดขิงมันง่ายมากฉีกซองใส่เวฟ1 นาทีเท่านั้นก็ได้กิน
ราคาดีนะเพราะไก่เป็นโปรตีนอย่างที่บอกเป็นโปรตีนราคาที่ทำได้อะ
ข้าวไก่ผัดขิง วันที่6มื้อที่1จ้ะ รู้สึกว่ารสชาติเหมือนไก่ผัดขิงที่กินทั่วไป เกลี้ยง คือเอาจริงของแบบเพิ่งมาส่งเลยเมื่อกี้ แกะเลยแล้วกัน ขนมกินเล่นของเราวันนี้ก็คือมินิชีสทาร์ตไส้สับปะรด
โอเค
มีไหมคะมีไหมคะ เราจะทำไข่ดาวกินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็จะกินกับมัสมั่นไก่เดี๋ยวนี่คือเราตั้งกระทะไปแล้วเดี๋ยวจะทำไข่ดาวเลยเอาแหละระหว่างนี้เดี๋ยวขอไปหยิบมัสมั่นมาก่อนเฮ้ยเหมือนแบบนี่เลยอะแกงกะหรี่อะมัสมั่นไก่ไข่ดาวพร้อมข้าวสวยหอมมะลิ ชอบมัสมั่นไก่อันนี้มากเลยรสชาติมันแบบคือเผ็ดกำลังดีอะไม่จืดทำถึง
คุณควรไปเป็นแม่ค้า TikTok คุณใช้ได้คุณมีทรงคุณมีทรงนะ
พรุ่งนี้ไปเจอกันว่าจะทำเมนูวันสุดท้ายอะไรบ้าง เหลือเงินอันน้อยนิดวันนี้ใช้อย่างประหยัดใช้ไป31 บาทเหลือเงิน54 บาท เฮ้ยวันสุดท้ายแล้วรู้สึกดีใจมากคือจริงๆอ่ะตอนนี้ไข่อ่ะเหลือ1ฟองดังนั้นน่ะเดี๋ยวหมูยอจะเอามาใส่มื้อเย็นให้หมดไปเลย
นี่คือ7วันที่มื้อหมูยอนั่นเอง
มื้อนี้กินราดหน้าหมี่กรอบนี่
อยากดูอันนี้อยากดูร้านหน้ามีกรอบอันเนี้ย
ในถุงมีนี่เต้าน้องหมี่กรอบอันนี้กระเทียมเจียวอันนี้แป้งเปียก
มีกรอบเหมือน ดูดี แป้งเปียกอ๋อใส่เข้าไปอย่างนี้เพิ่มความเข้มข้นใช่ไหม
แล้วมันต้องใส่อะไรก่อนพี่หมู
แป้งเปียกปะ เราก็ต้องใส่เครื่องปรุงก่อนไงมันก็ต้องมาใส่เครื่องเปียกทีหลัง
ใส่แป้ง ใส่เครื่องปรุงก่อน
แป้งมันหน่อยเดียวมันไม่เหนียวหรอก คนๆให้แตก ถ้าอะไรมันจะเป็นก้อน
ถ้าไม่มีพี่หมูทำไงเนี่ย
ของแท้คนก็มีรายการแล้วไงเขาก็ จะกลับมาแล้วนะครับจะกลับมาถ่ายแล้วนะครับช่วงแรกยาฟิตขู่ขาดนิดนึงขอให้ทุกคนนะครับ คนไปไหนมีคนทำถึงพี่หมูอ่ะ
โอเค เราจะได้กินข้าวแล้วราดหน้าหมี่กรอบวันสุดท้ายจ้า
ดี หน้าตาดีแต่รสชาติล่ะรสชาติล่ะ จริงเปล่า
อร่อย ราดหน้าซองนี้อร่อยอ่ะคือกวาช็อปของออนไลน์มานานแล้วนะแต่ไม่เคยคิดจะกล้าสั่งพอได้กินคือโคตรอร่อยนัวเค็มหวานแบบมันกลมกล่อมอันนี้คือ10 10 10ค่ะไปกันต่อจ้า วันนี้เรามีขนมนี่เนี่ยกดมาได้ในราคา 2.90 บาท 2.90 บาทเท่านั้นเรียกว่าหายากขนมได้
2.90 บาท
นี่ว้าย
เสียดายหล่นไปแล้ว10 15 สตางค์ ได้มาใหญ่กว่านั้นอีก20 ตังค์นะเนี่ย
มื้อนี้เราจะมาทำอันนี้ก๋วยจั๊บอุบลรู้สึกว่าหน้าตาอันเนี้ยแพ็กเกจจิ้งอะไรมันดูแบบน่ากินมากอ่ะแล้วก็รอบนี้คือเรามีหมูยอที่เหลือจากวันแรกทั้งหมด3อันดังนั้นน่ะเราจะแบ่ง1ชิ้นต้มกินกับหมูยอแล้วก็อีก2ชิ้นเราจะทำหมูยอทอดนะจ๊ะโอเคแกะออกมาแล้วในถุงก็จะมีเส้นมีกระเทียมเจียวมีผงปรุงรสดังนั้นเราต้องใส่ผงปรุงรสในน้ำซุปก่อน เราจะหั่นหมูยอเป็นครึ่งเสี้ยวใส่หมูยอไปเลย ใส่ยังไงไม่ให้ร้อน <laughs> กลัว คือเอาตรงๆป้าตั้งแต่ทำอาหารมาตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายอะวันแรกแบบงงๆนิดหน่อยวันที่4ก็รู้สึกว่าอะช่ำชองขึ้นพอวันที่5ที่6มอมมอม มอมบวกยม
อ้าว
โอเคน้ำเดือดแล้วใส่เส้นโอ้ย เฮ้ยมันถึงเวลาที่จะต้องใส่ต้นหอมผักชีแล้วอะเฮ้ยน่ากินว่ะ
มีทรงเป็น TikToker ได้นะคุยกับตัวเองเก่งนะ
เสร็จแล้วก๋วยจั๊บอุบลใส่หมูยออีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เราจะทำเสริมให้มันแบบจัดเต็มกับมื้อสุดท้ายก็คือหมูยอทอดนี่จ้า2ก้อนที่เหลือละกัน นี่ไงเบาไฟเบาไฟ
ในที่สุดครับสิ่งที่รอคอยก็มาถึง หมูยอทอด
โอเคเสร็จแล้วหมูยอทอดว้าวนี่เป็นไงเริ่ม มื้อนี้คิดว่าได้สารอาหารระดับหนึ่งเพราะว่าเรามีผักแต่ถ้ามีเงินก็จะซื้อไข่ใส่ลงไปด้วยแบบไข่ลวกอ่ะคิดและฟิน
อยากไปนั่งตรงนั้นเลยอ่ะ อยากกินด้วย
วันสุดท้ายแล้วใช้เงินไป54บาทเหลือเงิน0บาทโคตรจะเป๊ะความรู้สึกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่ทำภารกิจ7วัน500บาทรู้สึกว่าอยู่ได้แต่อยู่ยาก
แต่อยู่ยาก
ถ้ามีเงินมากกว่า500จะอยู่ง่ายกว่านี้สรุปภารกิจ7วัน500บาทใช้ชีวิตใน TikTok Shop สำเร็จนะจ๊ะ
ลองไปทำกันได้นะครับ TikTok Shop เนาะของไม่เคยเห็นเยอะมากเลยหรือใครมีของอื่นๆลองส่งมานะฮะเดี๋ยวลองให้ทำอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าอยากทำตามมาอยากกินน่ะก๋วยเตี๋ยวพวงอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะหรือใครมีของเด็ดๆลองพิมพ์บอกหน่อยนะครับ
สนับสนุนโดย เดอะธนาลัยเกาะเต่า ให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ พบกับความสุขของการพักผ่อนอย่างแท้จริง